เปิดอาชีพที่แท้จริง พีชานนท์ แฟนหนุ่มสาวแพทณปภารายได้มาจากไหน สืบเนื่องจากประเด็นที่พีชานนท์แฟนหนุ่มแพทณปภาถูกกล่าวหาซื้อบ้านหรูราคา ห้าสิบ ล้าน ได้เพราะว่ารวยจากการทำเว็บพนัน และวันนี้พีและแพทเข้าร้องทุกข์ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือสอทแจ้งวัฒนะ พร้อมชี้แจงยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน หรือมีรายได้จากเว็บพนันแน่นอน ทางนี้เมื่อถามถึงรายได้ของหนุ่มพีว่าทำงานอะไร รายได้มาจากไหน หนุ่มพีชานนท์เผยว่า รายได้มาจากการเทรดหุ้น และเทรดทองคำฟิวเจอร์ ข้อมูลจะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมดเลย เป็นบริษัทมหาชนของประเทศไทย จะมีข้อมูลว่าพีเล่นหุ้นตัวไหน ถือตัวไหน ขายตัวไหน ทองคำฟิวเจอร์พีลงทุนเท่าไหร่ มีหมดเลยพร้อมเผยถึงบ้านที่ถูกแอบอ้างว่าซื้อมาในราคา ห้าสิบ ล้าน จริงๆ เจ้าตัวกล่าวว่าหลังนี้ราคา สิบเอ็ด ล้านบาท ผ่อนเดือนละ หกหมื่นแปดพัน บาท จากตรงนี้ตนยังผ่อนไหว และสาวแพทก็กล่าวติดตลกเพิ่มเติมว่า หลักๆก็ไลฟ์ขายของช่วยเมียต่างหาก